คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำแนวทางการจัดทีมเบื้องต้นนะครับ จะมีทั้งตัวอย่างทีมและตัวแทนในแต่ละตำแหน่ง ผมคิดว่าเพื่อนๆจัดตามได้แน่นอนครับ ทีมที่ผมจะมาแนะนำสามารถเล่นบทเนื้อเรื่องได้จนถึงด่าน 14 เผลอๆผมคิดว่าน่าจะจบด่าน 14 ได้เลยนะ นอกจากทีมนี้สามารถผ่านด่านได้แล้ว ยังสามารถพาเพื่อนๆไต่หอขึ้นไปเกิน 50 ได้แน่ๆครับ และยังใช้ใน Arena ได้ด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน WISDOM TOPUP WISDOM TOPUP ราคาถูกประหยัดสะดวก รับประกันความปลอดภัยแน่นอน 1,000,000% สามารถเติมได้ทั้งแบบ UID และ ID Pass แถมยังมีระบบ Automatic เติมเร็วทันใจไม่ต้องรอคิว ช่องทางการเติมมีทั้งแบบผ่านเว็บ ผ่าน LINE และ Facebook Fanpage สามารถพิมพ์ค้นหาหรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีด้วยเลยแล้วกันนะครับ พบกับผม Batsmith วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRth ครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตแปะตารางสตรีมของผมขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะสตรีม Seven Knights ทุกๆวันนะครับ มีหยุดวันอังคารวันหนึ่งนะ แต่เวลาอาจจะไม่ตรงกันทุกวันนะครับ ยังไงเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เวลาผมสตรีมหรือว่าผมลงคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนครับ สำหรับทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เป็นแค่รูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะ ผมขอเรียกทีมนี้ว่าทีมเน้น CC แล้วกันนะครับ เพิ่มเติมคำว่า CC นิดนึงครับเผื่อมีบางคนยังงงคำว่า CC อยู่ CC ย่อมาจาก Crowd Control นะครับ หรือการจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูครับ เริ่มต้นกันที่ Formation นะครับ หรือว่ารูปแบบในการจัดทีมนะครับ ผมจะจัดเป็นหน้า 4 หลัง 1 นะครับ และตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพรูปแบบป้องกันไปอย่างเดียวก่อนนะครับ ถ้าเราไปอัพกระจัดกระจายกันเนี่ย มันจะทำให้เราเสียทรัพยากรทองนะครับในการอัพเยอะมากนะครับ เบื้องต้นเอาตรงนี้ให้เต็มเลเวล 40 ก่อน รูปแบบป้องกันนอกจากใช้ในการผ่านหอ ผ่านด่าน ผ่าน Arena ได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเอาไปใช้ในตี raid boss ได้ด้วยครับ ต่อไปเราไปดูกันแต่ละตำแหน่งนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวละครเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย1ตัวละครนะครับ ด้านหลังจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 42% นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือก damage มา 1 ตัวละครครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนน่าจะมีแทโอนะ แต่ในกรณีที่อยากจะมีทางเลือกเพิ่มเติมเนี่ย หรือไม่ชอบแทโอ ผมไม่เปิดแทโอจริงๆครับ ก็สามารถใช้พยัคฆ์เมคานะ หรือว่ากล้าหาญนะครับ แทนได้ อีกตัวละครที่แทนได้ดีในตำแหน่งของแทโอนั่นก็คือยอนฮีครับ หรือถ้าใครไม่มีทั้ง 3 ตัวนั้นนะครับ สามารถใช้เฟิงเยี่ยนได้นะครับ ตัวสีม่วงที่หาไม่ได้ยากมากและยังสามารถแลกได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ พยายามทำเฟิงเยี่ยนให้ C สูงๆมากที่สุดนะครับ ในอนาคตเรายังสามารถนำเฟิงเยี่ยนไปใช้ที่อื่นได้ ถ้าเรามีตัว damage มาแทนที่เฟิงเยี่ยนนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยแนะนำเฟิงเยี่ยน ถ้าใครยังไม่มี damage ตัวไหนเลยนะตำแหน่งต่อไปครับคือตำแหน่ง healer ครับหรือว่าตำแหน่ง heal นะตำแหน่งนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นลีน่าครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีลีน่าสามารถใช้คารอนก่อนได้ หรือถ้าใครไม่มีลีน่าไม่มีคารอนเนี่ยยูอิก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่สามารถใช้ได้ครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ ตำแหน่งนี้ผมเรียกว่าเป็นตำแหน่งแทงแล้วกันนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ได้ทั้ง S นะครับ แล้วก็ลาเชลกับอีวานนะครับ ตรงนี้เลือกเอาได้เลยนะ ลาเชลก็ถือว่าเป็นแทงได้นะครับ เพราะว่ามีตายเกิดได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ S นะครับ S เนี่ยมีเลือดเหลือ 1 ใช่ไหม เมื่อได้รับความเสียหายสูงสุดจน HP หมดนะครับ จะรอดชีวิต 1 ครั้งนะครับ ก็สามารถนับว่าเป็นแทงได้นะครับ 2 ตัวเนาะ แต่ส่วนตัวผมชอบอีวานมากกว่านะครับ และ 2 ตำแหน่งสุดท้ายครับ ผมให้เป็นตำแหน่งของ CC ครับ หรือว่า Crowd Control ที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละ สำหรับตำแหน่ง CC ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 แบบแล้วกัน 1 ก็คือ Hard CC และ CC ธรรมดานะครับ Hard CC ก็จะมีเมลคี ยูชิน ไอรีน วานเนซ่า สไปค์ เนียครับ ส่วน CC ก็จะมียอนฮี ลิน เดลโลน ตัว CC และ Hard CC จะมีประมาณนี้ครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมตกตัวละครไหนไปหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าผมตกตัวละครอะไรไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ในกลุ่มที่เป็น Hard CC เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงในกลุ่มที่เป็น CC ธรรมดาแล้วกัน นั่นก็คือยอนฮี ลิน และเดลโลนครับ สำหรับยอนฮีที่ผมให้เป็นแค่ CC ธรรมดาไม่ได้เป็น Hard CC เนี่ยเพราะว่า skill ของยอนฮีเป็น skill หลับ เมื่อเราใส่ skill หลับไปแล้วเนี่ยและตัวละครฝ่ายเราไปโจมตีเพิ่มเติมในตัวที่หลับอยู่ มันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นจะตื่นขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นหลับเนี่ยมีข้อเสีย ผมถึงจัดให้เป็น CC ธรรมดาครับ ส่วนอีก 2 ตัวจะคล้ายๆกันนั่นก็คือลินที่มีสับสนและเดลโลนที่มีใบ้ครับ ทั้ง2 skill นี้นะครับ เมื่อเราทำการใช้ skill ใส่ศัตรูแล้วเนี่ยศัตรูยังสามารถทำ damage กับเราได้อยู่ ผมจึงมองว่ามันเป็นแค่ CC ธรรมดาไม่ใช่เป็น Hard CC ที่สามารถควบคุมฝั่งศัตรูได้อย่างเบ็ดเสร็จและเด็ดขาดครับ แต่ทั้ง 3 ตัวละครไม่ว่าจะเป็นยอนฮี ลิน และเดลโลนเนี่ยเป็น sup damage ให้กับทีมได้ด้วยนะครับ จึงถือได้ว่าสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ จริงๆแล้วในทีมทีมหนึ่งเนี่ยผมอยากให้มี Hard CC สักตัวหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็น CC ธรรมดาที่สามารถเพิ่มเติม damage ได้ด้วยอีกสักหนึ่งตัว อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนำไปปรับใช้ให้เข้ากับ ID ของเพื่อนๆได้เลยครับ สำหรับทีมทีมนี้ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าสามารถพาคุณผ่านด่านได้ไปจนถึง map 14 เลย ผมคิดว่าน่าจะจบ map 14 ได้แน่นอนครับ และหอคอยผมคิดว่าไปสูงๆได้แน่นอนครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถึง 100 หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะถึงแหละ 100 อ่ะ แถมให้สักหนึ่งทีมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าพี่ผมไม่มีตัวไหนเลยสักตัวเดียวเนี่ย จริงๆแล้วผมก็มีทีมที่จะมาแนะนำครับ นั่นก็คือเฟิงเยี่ยน ยูอิ อีวาน ลาเชล แล้วก็เอสครับ ทั้งหมดทั้ง 5 ตัวละครเนี้ยนะครับ ถ้าหากว่าตำแหน่งไหน เพื่อนๆขาดเนี่ยสามารถเอา 5 ตัวเนี้ยนะ ไปแทรกลงได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมี CC ตัวเดียวครับ ผมไม่มี Hard CC เลย คุณก็เลือกเอาเลยครับ ว่าคุณจะเอา S หรือว่าจะเอาลาเชลนะครับ ไปแทนเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าหากว่าในทีมยิ่งมี CC เยอะเท่าไหร่เนี่ย จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นเท่านั้นครับ โดยเฉพาะทีมเฟิงเยี่ยน ยูอิ อีวาน ลาเชล และเอสเนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าเป็น hard mode นะครับ หรือว่ายากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะต้องทำของเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วอาจจะต้องแบบเจาะรูทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย 4 ช่องอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะเยอะครับ ถ้าใครชื่นชอบความท้าทายหรือ hardcore ก็ลองดูสักรอบนะครับ จัดไป <laughs> แต่ถ้าหาก อีวาน C6 เฟิงเยี่ยน C6 ยูอิ C6 เนี่ยผมว่าน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น ถ้ามี hard CC เข้าไปช่วยสักหนึ่งตัวครับ โอเคครับ ผมขึ้นรูปสรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับ ใครมีตัวไหน หรือว่าไม่มีตัวไหนก็สามารถนำไปปรับใช้ใน ID ของทุกคนได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ของผมจะทำให้ทุกคนเล่นเกมสนุกมากขึ้นครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันนะครับ ยังไงรบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ